ขอบคุณนักศึกษามสธ.ที่มาช่วยเผยแพร่ บ้านดินของเราในเขตตำบลของเรา นะครับ ขอบคุณมาก
ปั้นจากก้อนดิน ดินจากเท้าเรา ดินที่เราย่ำเดินทุกวัน ต่างคนจากบ้านมาหลายคน มีความฝัน ความฝันแห่งความหมาย จากก้อนดินเล็กๆนำมาล้อมรวมกัน ด้วยสองเท้าของเรา ใส่แกลบกับฟาง เสริมเข้าไปให้แข็งแรง เติมความฝันให้เป็นจริง
บ้านดินบำบัด อยู่ดีจริงๆค่ะ ขอบคุณนักศึกษามสธ.ที่มา อบรมในชุมชนของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
มัดตัวกับเนื้อดินเป็นเกลียว คือสายใยผูกพัน จากหลายดวงใจนำมาล้อมรวมกัน ปั้นบ้านดินด้วยหัวใจ บ้านเกิดจากดิน ดินมาจากใจ คือบ้านดินแห่งความรัก แม้บางครั้งเราจะมีความทุกข์ ใจกายเหน็ดเหนื่อย
ขอต้อนรับทุกท่านสู่การนำเสนอผลงานตามมาตรฐานนักบริหารการปกครองท้องที่วิชาชีพ PPGO ของกลุ่มนักศึกษา 55 สหาย สายราชสีห์ จังหวัดอุดรธานี นอนบ้านดินกินอินทรีย์ บำบัด NCD วิถีไทย ป้องกันภัยโควิด สร้างเศรษฐกิจชุมชน นวัตกรรมใหม่แห่งการฟื้นฟูสุขภาพคนไทย นวัตกรรมใหม่แห่งการสร้างเศรษฐกิจประเทศไทย และนวัตกรรมใหม่แห่งการแก้ไขปัญหาสังคมในทุกมิติ อันมีสาเหตุมาจากทุกคนในโลกมีความเสี่ยงต่อกลุ่มโรค NCD ในขณะที่ทุกคนในโลกร่วมเผชิญชะตากรรมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ตลอดจนภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ คนตกงาน ขาดอาชีพ ขาดรายได้ เศรษฐกิจวิกฤตหนักหนาเกินจะบรรยาย และเรายังต้องตั้งรับกับสุขภาวะผู้สูงวัยในภาวะสังคมผู้สูงอายุของประเทศไทยกันอย่างแท้จริง นวัตกรรมเพื่อสุขภาพ สังคม และเศรษฐกิจที่ชื่อ บ้านดินบำบัดนี่ล่ะ คือทางออกและทางที่ใช่ในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว กลุ่มนักศึกษา 55 สหายสายราชสีห์จังหวัดอุดรธานี ผู้ศึกษาในโครงการความร่วมมือระหว่างกระทรวงมหาดไทย กับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชรุ่น 2 ชุดวิชา 33445 ประสบการณ์วิชาชีพ การบริหารการปกครองท้องที่ ได้ดำเนินการจัดทำและนำเสนอผลงานตามมาตรฐานนักบริหารการปกครองท้องที่วิชาชีพ PPGO โดยใช้กรณีศึกษา บ้านดินบำบัด นอนบ้านดินกินอินทรีย์ บำบัด NCD วิถีไทย ป้องกันภัยโควิด สร้างเศรษฐกิจชุมชน โดยอาศัยศักยภาพความพร้อมของชุมชนบ้านโนนคำเจริญหมู่ 4 ตำบลหนองกรุงศรี อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี เป็นพื้นที่ปฏิบัติกิจกรรม กิจกรรมบ้านดินบำบัดนี้มีความสอดคล้อง บูรณาการคุณค่าในทุกมิติของการเรียนรู้ศึกษาตลอดชีวิตสำหรับทุกคน และเป็นกิจกรรมที่ส่งผลตรงต่อการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชน กิจกรรมบ้านดินบำบัดเป็นกิจกรรมต่อยอด หรือขยายผลงานจากเดิมที่ชุมชนมีอยู่ ทั้งในแง่ของการเป็นกิจกรรมโครงการพัฒนาของหมู่บ้านชุมชน เสริมสร้างและพัฒนาการมีส่วนร่วมของประชาชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในทุกภาคส่วน เป็นกิจกรรมต่อยอดกระบวนการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมในสังคม กิจกรรมพัฒนาราษฎรที่จะขยายเครือข่ายไปทั้งจังหวัดหรือทั้งประเทศได้ ทั้งยังสามารถสร้างสรรค์พัฒนากิจกรรมไปสู่ระดับธุรกิจที่จะสร้างคุณค่าในการฟื้นฟูสุขภาพ สร้างเศรษฐกิจชุมชน และส่งผลในการแก้ไขปัญหาสังคมได้อย่างเป็นรูปธรรมชัดเจน บ้านดินบำบัดจะก่อเกิดการสร้างคุณค่าในสังคมชุมชนอย่างประมาณค่ามิได้ ซ้ำยังแก้ไขปัญหาและสร้างสรรค์สังคมได้อย่างบูรณาการ นำประเทศสู่การเป็นต้นแบบของการแก้ไขปัญหาสุขภาพ สังคม เศรษฐกิจของประเทศ บ้านดินบำบัดก่อเกิดมิติแห่งการพึ่งตน เพราะบ้านดินบำบัดสร้างได้ด้วยสองมือ ร่วมกับพลังแห่งแผ่นดินพระแม่ธรณีของเรา ลงทุนน้อยสุด ประหยัดสุด การพึ่งตนด้านที่อยู่อาศัย ที่กรอบแนวทางแห่งปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีเป้าประสงค์ให้สังคมไทยได้เป็นไปเช่นนั้น บ้านดินบำบัดก่อเกิดมิติทางเศรษฐกิจและสังคมชุมชน เพราะบ้านดินบำบัดสามารถเป็นนโยบายการจัดการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของภาครัฐ นำเข้าเม็ดเงินจากผู้ป่วยทั่วโลก เป็นเมืองแห่งการฟื้นฟูบำบัดสุขภาพวิถีไทย สังคมจะสร้างงาน สร้างอาชีพ รายได้ ปลดหนี้สินครัวเรือน หนี้สินรัฐบาล และพัฒนา GDP ของประเทศได้แบบก้าวกระโดด อย่างที่คุณคาดไม่ถึง ที่สำคัญคือมิติทางสุขภาพ สุขภาวะ จะได้รับการเยียวยาแก้ไขเติมเต็มด้วยภูมิปัญญาวิถีไทย อันเป็นรากเหง้าแห่งสังคมไทย ที่บรรพชนสร้างสรรค์ไว้ดีงามแล้ว เหล่าลูกหลานพึงสืบสานต่อยอด สร้างคุณค่า นำพาสู่การแก้ไขปัญหาในทุกมิติได้อย่างยั่งยืน